ดูคลิปหนึ่งมาน่าสนใจ ในคลิปคือชายคนหนึ่ง เก็บลูกนกบาดเจ็บมารักษา และเขาเลี้ยงดูให้อาหารมัน 11 เดือน จนเห็นว่าแข็งแรงดีแล้ว เขาตัดสินใจปล่อยมันให้บินออกไปใช้ชีวิตอย่างอิสระ นกตัวนั้นบินไปแค่ต้นไม้ในบ้าน ไม่ไปไหนเลย วนเวียนอยู่แถวนั้น และพอถึงเวลาอาหาร นกจะบินกลับไปรอในกรงเดิมทำให้ผมคิดถึงตอนป.6 พ่อพาย้ายบ้านจากซอยวัดสแกไปอยู่ตลาดย่าโม บ้านเราเลี้ยงนกเอี้ยงไว้3ตัว ตั้งแต่ผมอยู่ป.3 และผมรับหน้าที่ให้น้ำให้อาหารก่อนไปโรงเรียนทุกวัน วันที่ย้ายบ้าน พ่อบอกให้ผมเปิดกรงปล่อยนกไป เพราะบ้านใหม่เป็นห้องแถวเล็กเกินกว่าจะเลี้ยงนก ผมก็ปล่อยตามพ่อบอก และมันก็ไม่ไปไหนเช่นกัน บินวนเวียนอยู่แถวบ้าน บางตัวบินเข้าๆออกๆในกรงอยู่แบบนั้น จนย้ายของเสร็จไปหลายวัน ผ่านมาทำธุระแถวบ้านเก่าพบว่านกทั้งสามยังคงอยู่บริเวณบ้าน ชีวิตคนเราก็เหมือนกัน ถูกปลูกฝังมา ถูกระบบหล่อหลอมมา เราถูกออกแบบมาให้เรียนเพื่อไปทำงาน เราถูกพ่อแม่และสังคมบอกเรามาแบบนั้น พอเราเรียนจบมาเราก็หางานทำ เราทำงานไปได้สักพักก็พบว่าไม่ใช่ชีวิตที่เราต้องการ ไม่มีความสุข งานรายได้ไม่พอใช้ แต่เราไปไหนไม่ได้เลย เพราะเราเหมือนนก ที่มีคนหาให้กิน เหมือนที่เรามีเงินเดือนแน่ๆทุกเดือน เราไม่เคยบินออกไปหากินเอง สู้เอง เหมือนที่เราไม่เคยทำธุรกิจเอง บางคนรวบรวมความกล้าแล้วบินไป และสุดท้ายก็พบว่าชีวิตไม่ง่ายเลย เหนื่อยมาก เงินหายาก ต้องรับผิดชอบทั้งชีวิตและธุรกิจตัวเอง 100% ไม่ได้สบายง่าย มีเงินเดือนแน่ๆ แบบตอนที่ทำงานอยู่บริษัท สุดท้ายเขาก็กลับมาทำงาน นกบางตัวที่ไม่ออกจากกรง นั่นเพราะกรงกลายเป็นชีวิตมันไปแล้ว กรงคือโลกทั้งใบของมัน มันไม่รู้จักอย่างอื่น และไม่กล้าที่จะบินออกไปข้างนอก ก็เปรียบเหมือนคนที่ทำแค่งานกินเงินเดือน อยู่ใน safe zone มาทั้งชีวิตแล้ว กลัวไปหมด กังวลไปหมด ไม่กล้าที่จะออกมาเดินบนเส้นทางตัวเอง สุดท้ายเขาก็พบว่าเขากลายเป็นป้าแก่ๆคนหนึ่งที่อยู่หน้าคอมกับกองเอกสาร ที่รอวันเกษียณและปลดออกจากงาน พอวันหนึ่งออกมาตอนอายุ 60 มองย้อนกลับไปพบว่าเสียดายที่มีหลายอย่างที่อยากทำแต่ไม่กล้าทำ บริษัทยังอยู่ องค์กรเติบโตขึ้น มีเด็กรุ่นใหม่มาแทน โดยที่ไม่มีเขาก็ได้ ชีวิตยิ่งปลอดภัยเท่าไร ยิ่งทำให้น่ากลัวเท่านั้น และชีวิตไม่ได้มีแค่ทำงานรอวันหยุดทำงานรับเงินเดือนใช้หนี้ ชีวิตมีอะไรมากกว่านั้น โลกใบนี้กว้างใหญ่กว่าที่เราคิด และชีวิตเราไม่ได้เกิดมาแค่ทำงานแล้วรอเกษียณตอน 60 หวังว่าเรื่องนกที่ผมเล่าไป จะอุปมาอุปไมยกับชีวิตเราได้ดี และจุดจบของนกที่หากินเองไม่ได้ ทักษะประสบการณ์ต่ำคือตาย นกในคลิปที่ผมดู ตายเพราะแมว ส่วนนกของผม ตายเพราะคนแถวนั้นยิง สิริทัศน์สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อ 27 เมษายน 2524